สวัสดีครับ บ่าวรังสรรค์อีกแล้วครับ แลงนี้มาสิพากิน โหยครับ มันเป็นอาหารเวียดนามเบิ่งพู้นนะ เป็นแบบอันนี้เป็น เอาขาหมูมาเฮ็ดกับหางหมูเบิ่งเด้อพู้น โหย มันเป็นสูตรพิเศษครับ ถ้าคนแถวอีสานหนองคายแถว โซนทางนั้นสิรู้ครับ อันนี้ แนว เครื่องพันมันบักพริก ข้าวปุ้น อันนี้กระเทียม กับตะไคร้นะครับ อันนี้เบิ่งครับ น้ำจิ้มนี่เด็ดอีหลีพุ่น น้ำจิ้มสูตรมันสิเป็นสูตร ใช้น้ำมะขามเปียกแซ่บๆ เนี่ยขาดบ่ได้ กะปิกับบักพริกนี่ครับเนี่ย เบิ่งผัก เบิ่งพุ่นนะครับผักงามๆเลยพุ่น มาสิกินให้ พี่น้องเบิ่งบาดเนี่ย มันสิเป็นจังซี่เด้อครับพันนี่ มันต้องพัน เนี่ย นี่ ผักอีเลิศ อันนี้กะหล่ำ ใส่ มันต้องเฮ็ดสูตรกินคือจั่ง แหนมเนืองนะครับคล้ายๆกัน อันนี้ก็ หัวขิงไข่ใส่ก่อนครับหัวขิงไข่ นี่กระเทียม มันการกินมันสิพิถีพิถันแดดนิดนึง อันนี้ สะระแหน่ใส่ อันนี้ ผู้ใดมักออกเผ็ดๆได้กินได้ก็อันนี้กะเพราครับ กะเพราใส่ ครับ มีหยังอีกนอกบาทนี่เอาใส่ไปทั้งเบิด มีหยังแด่ใส่ให้เบิด ผักชี ใส่ บาดนี้ แล้วข้าวปุ้นบาดนี้ นี่ข้าวปุ้น ผู้ใดมักคำน้อยใส่คำน้อย ผู้ข้ามักคำใหญ่พุ่นน่ะเบิ่งได้ใส่ส่ำนี้ก็เต็มคำแล้วครับพี่น้อง สูตรนี้บอกเลยครับว่าแซ่บอีหลี ขออนุญาตใส่มือนะครับพุ่นน่ะ ใส่เลย คักๆเลยเอา เนื้อเลยพุ่น เนื้อหนังเนื้อหนัง เบิ่งบาดนี้พุ่นน่ะ เบิ่งคำบ่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าปากลมบ่หมู่เจ้าว่าเบิ่งดูเด้อ มา บาดนี้ห่อตัวบาดนี้ เตรียมบักพริกไว้ก่อนบักพริกนี่ขาดบ่ได้ ต้องตามเลยนี่บักพริกนี่เบิ่ง บักพริกหน่วยใหญ่ๆเผ็ดๆสดๆ สำหรับคนมักเผ็ดครับ เบิ่งเด้อ ห่อละเด้บาดนี่ ตุ่มตัวบาดนี่ พุ้นละ เบิ่งเด้อพุ้นนะ พี่น้อง ปานอู้ลูก ผู้ใดกินบ่ได้อย่าเลียนแบบเด้อ ติดคอตายเด้ เนี่ย น้ำแจ่ว โอ้ ใส่อีกช้อนหนึ่ง ปาด โอ้ เอา มาบัดนี้ เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ คำย้อยครับ เบิ่งเด้อพุ้น กินอันนี้ลงแล้วสิตามด้วยบักพริกครับ บักพริกพี่น้อง นี่ๆ สดแจ่วก่อน ครับ ครับ เอา ส่งคือตัวละ เบิ่งคำต่อไปเด้อบาด ช้อนสอง เดี๋ยวใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวมันบ่พอดีคำ นี่ครับ อันนี้ใบกะเพรา ใส่มันสิออกเผ็ดๆ แด่หน่อยนึง โอ้ ครับ กระเทียม ตะไคร้หั่นบางๆ ครับ เครื่องเคียงหลายแด่หน่อยนึง อ่ะ ข้าวปุ้นใส่บัดนี้ กินคำใหญ่แด่คุณ มันจั่งแซ่บ กินคำน้อยแล้วมันบ่แซ่บ มา นี่อย่างเดียวนอน นี่หอมผักใบผักเลื่อย หอมเปรย์บ้านเฮาฮ้อง เบิ่งพี่น้อง <laughs> มากวนพี่น้องยามเดิก โอ้ย ผู้ใดเบิ่งแล้วบ่อยากนี่แสดงว่าเป็นซาง <laughs> เบิ่งเด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตอนมันคักคือหยังนี่ ใส่เลยพุ้น ปะโถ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  เบิ่งคำนี้ละพุ้น เบิ่งใกล้ๆ ได้พี่น้องบ่ ทำให้ก็พ่อใหญ่บ่าวเฒ่านะเห็นเรากินหยังกะแซ่บเนาะพ่อใหญ่บ่าวเฒ่า เบิ่งเดี๋ยวข่อยหัวเราเด้บัดนี้ อันนี้คำออกงานเดี๋ยวซื้อครับเบิ่งมา โอนยูนเลยบ่บักใหญ่ มาแจ่วคือเก่า แจ่วสูตรเด็ดครับ เออ บ่ล่ะ เบิ่งนะครับเด้อบัดนี้เบิ่งพุ่น คำมันโอนต้น ครับ มันคือเกลือกับเป๊ะ คักๆพี่น้อง แซ่บแห้งแซ่บแห้ง อาหารเวียดนาม ใส่ใบชะพูคือผักอีเลิศบ้านเฮาแหละครับถ้าใส่น้ำมันสิหอม อันนี้ปลูกเองครับปลูกอยู่เทิงบ้านชั้นสอง งามงามเมียปลูกไว้ให้ไว้ผัวกินย้วยเอิ้น เบิ่งใส่คือเก่า ข้าวปุ้นคือเก่าพี่น้องพูดนะเบิ่งแต่คำข้าวปุ้นนะ <laughs> คักบ่คัก โอ้ แซ่บแซ่บดนๆกินเทื่อนี่แซ่บเด้อ ผู้ใดมาเยี่ยมมายามเดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กินแซ่บอีหลีครับ โอ้ พูดนะ ใส่มือครับกินผู้เดียวกินผู้เดียว ใส่มือ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ โอ้ มาพันคำที่สามแล้วเด่น สามคำโลแล้วเด่นนี่พี่น้อง <laughs> เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสามคำโล เอาตุ่มอีกเอา เบิ่งน้ำจิ้มมันพุ่น น้ำจิ้มนี่บอกเลยว่าเด็ดอีหลีแซ่บ พุ่นนะ พุ่นนะ จนย่อยลงน้ำเห็นบ่ครับพุ่นนะ เด้อ เบิ่งละ คำนี้ก็ม่วนธรรมดาครับ ยังว่า 3 คำโลเนาะ โอ้ เอาของได้ละบัดนี้พี่น้อง มา ลองดู บักพริกโทนบ้านเฮาเผ็ดดีครับ อันนี้บักพริก มา คำที่สี่บัดนี้ โอ้ แซ่บแฮงอีหลีเด้อพี่น้อง มา ใบผักอีเลิศใหญ่ๆ เลยพุ่น เดี๋ยว ลูกก็เสียงดังอยู่เทิงบ้าน <laughs> พ่อก็กินใส่คลิป กินให้พี่ให้น้องเบิ่งพุ่น แนวใดแซ่บเอามากินสู่กันเบิ่งครับ โอ้ คักคัก อ้าว สมุนไพร เน้นสมุนไพรครับ เบิ่งบัดนี้ เบิ่งนะ เบิ่งแต่ผัก แต่เหยื่อก็พอแฮงแล้ว มา ข้าวปุ้นคือเก่า ใหญ่ๆ คือเก่า คำนี้ครับ มีเอฟเฟกต์แด่หน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เออ เบิ่ง ทำไง น้ำอันนี้มันก็แซ่บเด้นี่ น้ำย้วยเนี่ย เอาท่า เอาหาดก่อนนะ หาดน้ำมันก่อน มา บัดนี้ ตุ่มคือเก่าพี่น้อง ตุ่มเลย เป็นหยังที่ต้องกินนำเว้าไปนำถ้ากินอย่างเดียวมันก็บ่ได้อรรถรสครับ บรรยายไปนำการกินกินจั่งใดเป็นจั่งใดสิรสชาติเฮากินเป็นจั่งใดมันสิได้อรรถรส ทั้งคนกินคนเบิ่งนำ มาคำนี้ เมื่อกี้3คำโลละคำที่4ประมาณ อีก2 ขีดครึ่งครับ เบิ่งน้ำจิ้มมันข้นๆเลยพี่น้อง เอ้ยเอา3ช้อนเลย4คำพี่น้องบ่อิ่มก็อยู่บ่ได้เบิ่งได้พุ่น คำนี้ม่วนน้อยๆนะครับพุ่น ลองเอาตาสั่งมาสั่งเบิ่งนะ แต่ผู้ใดย้ำนะครับผู้ใดกินคำใหญ่คือผมบ่ได้อย่ากินเด้อ เอื้อนรถโรงพยาบาลมาด่าเราเด้อ แซ่บครับ กินเมนูนี่มันจะ เปื้อนตีนเปื้อนมือเด้อหน่อยนึง มันเป็นสิแหละครับ การกินมันต้องกินแบบเนี้ย ถ้าจะกินแบบ เรียบร้อยสุภาพก็กินข้าวผัดนั่นแหล้วครับ <laughs> สันกับเขาเจ้าใส่น้ำปลาค่อยตักกินเยอะเลยหน่อย มา เอาเพียวๆให้เบิ่ง นะใส่อีกจัก ตอนที่ใหญ่ๆเพียวๆให้พี่น้องเบิ่งดู อีกคำหนึ่งเนี่ย ผู้พันบ่เป็นเขาเจ้าก็สิกินประมาณนี้ครับเอาใส่นี่กิน พี่น้อง ทำนี้ไงคุณนะ โอ้ คักคักพี่น้อง นี่แหละ เมนูเด็ด โหยยอันนี้โหยยหางหมูครับขาหมูเนื้อมันสิแซ่บ บางคนมักเอาไก่มาโหยยก็ได้ ครับแล้วแต่ผู้มัก ครับโอเคครับ พี่น้องมากวนรอบเด็ก <laughs> เอา สวัสดีครับบาทนี้โอ้ใส่ไป4คำเนี่ย ได้เข้าได้การเติบ <laughs> โอเคครับบ่าวรังสรรค์สวัสดีครับ